ขอพรไหว้พระชนะมาได้ไว้ อย่าลืม
ใส่ตู้รับผ้าไตรถวายจ้ะ
เร็วๆจ้ะ
ลูกนครสวรรค์นะ
ขอพรไหว้พระชนะมา
ทำบุญ190นะคิดดู และทำอยู่
แปะพระสามองค์ มือของเราถ้าเราเข้าใจ
ของเราขอรอรับศรัทธา จาก
คนเลย
ที่บ้านของท่านเพื่อความเป็นสิริมงค
ครับขอบคุณมาก
ลเนาะ
เอาแผ่นบอ
ไม่เลยลงใต้ข้างล่างน้ำเนาะนะครับน้องโตน้องกระบือรออยู่นะครับรอให้ท่านไปมีพื้นที่ รองรับ
เปรียบจะเหมือนเข็มนั่นแหละ ปัญญาก็จับให้คู่กัน น่าเรียบร้อยแหมน้ำลายนี่แน่นอนครับ เข้าพยายามหน่อย
จุดอำนวยการแลกแบงค์
ได้ไว
ท่านใดจะไป
อย่าลืมนะ9 บาทไม่เกี่ยวกับเหรียญ5นะเลยแต่นี่ข้างล่างอย่างเดียว
ต่อไปก็
อีนี่ขึ้นแล้วจะสำเร็จ
แล้วให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อ้าวขอบคุณมากครับ
วันนี้
น่า
เขามอบให้
คน โอ้โหวัดเลย
ที่เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วบอกเพื่อนตัวดีท่านใดจะซื้อที่ดิน
ไม่ ดีนะมาบอกเสียก่อนไม่งั้นชวดเลย
สำคัญถึงท่านเจ้าของรถกระบะ
ครับขอบคุณมาก
ขอ4 2 1 7 3 6
จ้ะ
บุญที่สำเร็จชีวิตนะจ๊ะว่าเราอธิษฐานแบบนี้คืนนี้แล้วจะนำใส่ตู้ ปรารถนาไปนานจะได้ดังใจขอใส่ตู้รับผ้าไตรถวายจ้ะ เรา เย็นนะครับทุกคน รับผ้าไตรถวายพระเลยจ้ะ บุญใหญ่ เราจะได้เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้เราจะได้รับ
เข้ามาจ้ะเชิญจ้ะ เชิญเชิญจ้ะเชิญจ้ะ เชิญจ้ะ จ้ะ เลือกได้เลยเป็นทองผูกเสมาไหนก็เลือกจ้ะ ลูกเอกในโบสถ์ใส่ในหลุมลูกที่หนึ่งในโบสถ์จ้ะ ที่ผูกพัทธสีมา ต้องใส่ทองเลยเสร็จแล้ว
ตรงนี้เลย
เขาได้รับบุญกุศลแล้วโอ้ยกูหาตะวันตะวันตาเอียนตาพิเอียนตาพระ
และก็เรียกจันไรจะได้ไปจากเราทีหนึ่ง นะเสร็จแล้วเราเนี่ย
ถ้าแม่เรายังอยู่ก็ไม่เป็นไรนะศาสนานะครับ
เอาลงน้ำให้แน่ คนไม่มีเรี่ยวแรง
ฝากขุมทรัพย์ไว้กับ
แต่มันไม่ครบหมู่
ครับเอาเขียนให้จบซะก่อนนะจบอธิษฐานเอามาสังฆทาน
พี่น้อง
นะครับ
อย่างเดียวเนี่ย
กลางแล้วเอาแผ่นทองแจกแผ่นทองเตรียม
เอากดน้ำกดน้ำนะครับ
เดินย้อนมานิดเดียวจะเห็นก็
ไว้ นะเข้ามา จุดเริ่มต้นของงานอยู่ตรงนี้ไอ้หนูลูกชาย
รับรองว่ามี
นะก็มารับพระสามสีพร้อมแผ่นทองก็เรียน ตรงนี้เลยไอ้หนูเป็นลูกที่9แล้วเข้ามาลูกสาวลูกชายหลานสาวหลานชายมานะจ้ะจ้ะจ้ะ เร็วเร็วเร็วจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลายังไงไปคนละชุดละชุดจ้ะ ถูกจิตถูกใจ
เจ็บได้ป่วยนะครับ
ที่ที่ลงมาปุ๊บเนี่ยมันจนถึงที่สามประการท้ายรุ่นเนี่ย8ทิศเดียวกันนะเหมือนกันเอี้ยต่างกันแค่สีนะ
สุขีบาง
บวชพระมาแล้วนะนาคที่15ยังหาเจ้าภาพไม่ได้
แต่อานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์ที่โลกนครสวรรค์นะพระเอกลิเกเก่าครับ
ท่านใดมีศรัทธา100 บาทเดี๋ยวรับผ้ายันไป
แต่ซ้ายขวามาซ้ายขวาเนาะนั่นแหละเละเลยเละเลย เจ้าว่าเอาเชิญเลยครับใครต้องการอยากจะได้100 200มาไม่เอาเนาะนี่แหละครับมาวันนี้หลวงพ่อเห็น เดินเลยครับแต่ว่ามาจะดูที่ดินก็ไป จะซื้อโลงศพที่ ต่อไปไม่ได้
หล่นเข้าไว้ นะครับน้องผู้หวังดีเก็บได้ อยู่เราอยู่ทุกวัน แล้วก็พลิกไปทุกวายชนชาติของเรา และ
มานานแล้วเขาไม่ได้กินหญ้าเลยเขานอนกันนะบางคนนอน